ทุกๆเช้านะคะ ถ้าแอลจะต้องไปพบลูกค้าข้างนอก ซึ่งขับรถประมาณ 200ถึง300 กิโลต่อวัน และหน้าแอลเนี่ยค่อนข้างที่จะเผชิญกับแสงแดด เพราะว่าขับรถไปเนี่ยเราหนีไม่พ้นแสงแดด แล้วก็ข้างนอกก็เหมือนกันค่ะ ระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยแอลจำเป็นต้องสวมเขาเรียกว่าอันนี้ของแอลจะเรียกว่าหน้ากากสีชมพูนะคะ เพราะว่าป้องกันในเรื่องของแสงแดดที่จะแผดเผาใบหน้าของแอล เนื่องจากว่าแอลเองเนี่ยก่อนหน้านี้อะค่ะ คือมีปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นสิวสเตียรอยด์แล้วก็มีการไปเขาเรียกว่ารักษาที่คลินิก โดยให้การแบบ รับการ เรียกว่าเลเซอร์ค่ะ ให้ สิวหายใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะก็ทำให้หน้าของแอลเนี่ย มีฝ้าขึ้น หน้าสิวหาย เป็นแต่ฝ้ากลับมา เพราะว่าคุณหมอก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดการทำให้หน้าเราบางลงเนี่ย การที่เราจะต้องเจอแสงแดดเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้สีผิวเราเปลี่ยน ดังนั้นระหว่างนั้นแอลก็แบบทำไงดีก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยได้อันนี้มา แต่ ก็ใช่ว่าไปพบลูกค้าแบบนี้ใช่ไหมคะแอลก็ต้องถอดค่ะ ต้องถอด ดังนั้นก็คือจะต้องมีฝ้าเหมือนเดิมค่ะ ฝ้าที่เกิดขึ้นบนใบหน้าเดี๋ยวแอลจะให้ดูตอนที่แอลล้างหน้านะคะ มันจะเป็นละแวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นเป็นเงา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 นะคะ ตอนที่ไม่ได้เมคอัพนะคะ มีสองด้านค่ะ แต่รู้ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แอลรู้สึกว่าแอลมีความสุขขึ้นแล้วว่าผิวหน้าแอลดีขึ้น แบบสม่ำเสมอทั้งหน้าเลยค่ะ เพราะว่าแอลได้รู้จักกับ ตัวนี้ค่ะ คอร์ดีแม็กนะคะ CS4 ค่ะ ตัวนี้นะคะทำให้ ผิวหน้าของแอลเนี่ยหมายถึงว่าทางหน้าเลยนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นฝ้าก็เหมือนกันนะคะ ลดลงค่ะแบบ ผิวจางลงแบบโอ้โหโคตรดีใจมากเลยแอลก็ไม่รู้ว่าการทานแล้วมันจะทำให้เราแบบนอกจากจะได้แบบอื่นๆแล้วนะคะในเรื่องของฝ้าที่เกิดขึ้นบนใบหน้านะคะ ทำให้ มันจางลงค่ะ และแอลก็ล่าสุดนะคะแอลได้เข้าไปตรวจนะคะ ในเรื่องสแกนผิวหน้านะคะ ผิวหน้าที่ของแอลเนี่ยจากเดิมนะคะ เดี๋ยวแอลจะมีโชว์นะคะ จากเดิมที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ ตอนนี้คือสีผิวของหน้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นชัดเจนค่ะ ต้องแบบดีใจมากๆค่ะ แล้วก็คิดว่าตัวเองจะต้องทานต่อเนื่อง เพราะว่าได้ผลที่ดีมากๆค่ะ